สวัสดีครับทุกท่าน และ FC ช่องชัย P.channel นะครับ วันนี้เราพบกับผมในเรื่อง การใช้ประโยชน์จากลูกสะเดาแก่ ในการกำจัดหนอนและแมลงที่ต้นพืช ลูกสะเดาแก่มีฤทธิ์ในการกำจัดหนอนแมลงได้ เพราะมีสารของกลุ่มอะซาไดเรคติน ซึ่งออกฤทธิ์โดยตรงต่อระบบต่อมไร้ท่อ หรือฮอร์โมนของแมลงและหนอน เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ จะไปยับยั้งในการกินอาหารของแมลงและหนอนทำให้แมลงและหนอนกินอาหารไม่ได้ ต่อไปแมลงและหนอนก็จะอดตายครับ สารตัวนี้จะมีจำนวนมากเลยนะครับ ในเมล็ดสะเดา ซึ่งในการหมักเมล็ดสะเดาเราจะทำแบบนี้กันเลยครับ การทำน้ำหมักลูกสะเดา ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ได้จำนวนมาก หรือว่าอยากให้เข้มข้นนะครับ เราก็ใช้ลูกสะเดาจำนวนมาก แต่ในวันนี้ในการทำน้ำหมักลูกสะเดา ผมจะใช้ลูกสะเดาแก่จำนวน2ถ้วย เหล้าขาว1ขวดเล็ก แล้วก็น้ำเปล่าประมาณ2ลิตรนะครับ ในการใช้น้ำหมักลูกสะเดาในการไล่ศัตรูพืช การทำแบบนี้เลยครับ ใส่ลงไปในน้ำแบบนี้เลยครับ แล้วก็เหล้าขาวจำนวน1ขวดเล็กครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เข้มข้นมากๆนะครับ ก็ใช้ลูกสะเดาจำนวนมากครับ สารอะซาไดเรคตินนะครับ ที่อยู่ในลูกสะเดา มีมากกว่าในใบสะเดานะครับ ลูกสะเดาแก่นี้ครับ ใช้ได้ดีกว่าใบสะเดาครับ แต่ถ้าเกิดว่าในตอนนั้นใครไม่มีลูกสะเดาแก่แบบนี้ก็ใช้ใบสะเดาในการหมักทำน้ำใบสะเดา หรือว่าในการหมักทำน้ำหมักลูกสะเดาได้ครับ หน้านี้นะครับ มีลูกสะเดาจำนวนมากเลยครับ เนี่ยประมาณเดือนเมษายนนี่นะครับ ลูกสะเดาจะเริ่มแก่ เราก็ทำน้ำหมักเตรียมไว้เพื่อไล่ศัตรูพืชกำจัดศัตรูพืชจำพวกหนอนและแมลงต่างๆ ได้ทุกชนิดเลยครับ เราไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองซื้อสารในการกำจัดศัตรูพืชนะครับ เราใช้ของใกล้ตัวของเรานี่เองครับ ในการกำจัดหนอนและแมลงได้เป็นอย่างดีเลยครับ แล้วปิดฝาไว้ครับ ในการหมักเราจะใช้เวลาประมาณ 10 วันถึง 15 วันนะครับ เราก็จะได้น้ำหมักลูกสะเดาในการกำจัดหนอนและแมลงทุกชนิดได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปวางไว้ในที่ร่มนะครับ ตอนนี้ผ่านไป 15 วันแล้วครับ ในการทำน้ำหมักลูกสะเดา เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันเลยว่า น้ำหมักลูกสะเดาจะเป็นสภาพไหน และนำไปกำจัดศัตรูพืชได้อย่างไร ปริมาณในการใช้น้ำหมักลูกสะเดาในการกำจัดและไล่ศัตรูพืช เราจะใช้น้ำหมักลูกสะเดา 1 แก้วหรือประมาณ 200 ซีซีครับต่อน้ำเปล่า 1 ลิตรครับ เราจะต้องมาทำการกรองด้วยผ้าขาวบางกันก่อนครับ
We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately.
เพราะว่าถ้าเราไม่กรองนะครับ สิ่งอุดตันที่เป็นน้ำหมักลูกสะเดา เศษที่เหลือนี่ครับจะไปอุดตันหัวฉีดพ่นได้ครับ และส่วนที่เหลือสำหรับน้ำหมักลูกสะเดา เราสามารถเก็บไว้ได้นานในที่ร่มเลยนะครับเราปิดฝาไว้แบบนี้ เราเก็บไว้จนกว่าน้ำหมักลูกสะเดาเราจะใช้หมดนั่นเองครับแล้วหลังจากนี้เราทำการปิดฝาเลยครับ แล้วเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีครับ ในการใช้น้ำหมักลูกสะเดาในการกำจัดไล่แมลงศัตรูพืชรวมทั้งหนอนที่มาทำลายพืชผลทางการเกษตรของเรานะครับเราจะใช้วิธีการฉีดพ่นเราใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบพืชกินผลรวมทั้งไม้ยืนต้นก็ใช้ได้ครับแต่ถ้าเป็นพืชกินใบจำพวกใบอ่อนนะครับเราจะต้องใช้ด้วยความระมัดระวังเพราะว่ามีส่วนผสมของเหล้าขาวเหล้าขาวจะไปทำลายใบพืชถ้าเราใช้ปริมาณมากเกินไปนะครับแต่ส่วนผสมที่ผมผสมให้ดูนะครับใช้ได้เลยครับไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชทุกชนิดและตัวเราเองด้วยครับ ในการฉีดพ่นต้นพืชเราจะใช้ในการฉีดพ่นอาทิตย์ละ2 ครั้งเลยนะครับเราจะต้องฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพบค่ำเพราะว่าแมลงศัตรูพืชจะมารบกวนต้นพืชของเราเวลาเย็นนั่นเองครับ และน้ำยาตัวนี้เราสามารถเก็บไว้ได้นานในที่ร่มเราเก็บไว้จนกว่าเราจะใช้หมดเลยครับและคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับในการทำน้ำหมักลูกสะเดาซึ่งมีสารอาซาไดเรคตินนะครับในการกำจัดและไล่แมลงศัตรูพืชได้เป็นอย่างดีจะไปยับยั้งการกินอาหารของแมลงศัตรูพืชเมื่อแมลงศัตรูพืชกินอาหารไม่ได้แมลงศัตรูพืชทุกชนิดก็จะตายลงนั่นเองครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิทัยพี Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิทัยพี Channel ครับผม ในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชรวมทั้งหนอน ใช้น้ำยาที่มีสารอะซาไดเรกตินที่อยู่ในลูกสะเดา ไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชรวมทั้งหนอนได้ผลดีเลยครับ